แก๊ป แก๊ปบริษัทไหนเนี่ย
มาถูกหรือเปล่าเนี่ยสั่งสับปะรดทำไมน้ำอะไรใส
เมื่อลูกค้าสู้ชีวิต แต่แม่ค้าสู้ชีวิตกลับ จะเป็นยังไงวันนี้เรามีคลิปเต็มๆมาให้ชมกันด้วย เดี๋ยวไปชมกันก่อนเลยครับ
แก๊ป แก๊ปบริษัทไหนเนี่ย
ๆมาถูกหรือเปล่าเนี่ยสั่งสับปะรดทำไมน้ำอะไรใส
เป็นอะไรไม่ไปอยู่กับพ่อ กูดีใจมากกูได้ออเดอร์กูทำผิด
ๆน้ำฝาด
ว่าไม่ได้สับปะรดหรอกได้ลิ้นจี่ โอ้โหฉันก็จะโพสต์เหมือนกัน ลูกค้าแม่งอยู่ทุ่งนาอยากแดก
ปิดร้านละเจ็บ
กูห่อข้าวมาเผื่อด้วยเผื่อนอนกันที่นี่ โอ้ย เป็นลม ยายฝากกล้วยปิ้งมาให้ด้วยกูหาของห่อไม่ได้
เรียกได้ว่าเป็นแม่ค้าในอุดมคติของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมล่ะครับ เพราะว่าบริการถึงใจส่งตรงถึงที่บอกเลยว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยแหละครับ
แม่ค้า
อะไร
มียำ น้ำไม่แห้ง2 ถุง แล้วก็ ข้าว กะเพราไข่ดาว2 กล่อง
พี่ยามเอาน้ำ
จ้า
จะเอาน้ำทำไมไม่แดกก๋วยเตี๋ยว มียำเฉยน้ำมียำข้าวแห้ง
ก็อยากกินหมี่ยำน้ำ
อยากกินน้ำต้องแดกก๋วยเตี๋ยวนู่น
ลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ